สวัสดีครับ พบกับ สวนทุเรียนภาคอีสานสวนทุเรียนบ้านกวดนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ สวนทุเรียนสวนเกษตรไร่มหัศจรรย์นะครับ พี่น้อง วันนี้เราก็จะมาเปิดน้ำที่เราแกล้งน้องได้สามสี่วันนะครับ เพราะว่า ดูสภาพแล้วอากาศไม่สันทัดที่จะให้น้องออกดอกได้นะครับเราก็จะหันมาเปิดน้ำกระตุ้นให้น้องอ่า อ่า แตกตาดอกใหม่นะครับแต่ต้นที่มันแตกดอกหรือออกดอกแล้วนะครับเราก็จะให้น้ำด้วยด้วยครับเพราะว่า ทุเรียน น้องออกดอกนอกฤดูนะครับเพราะว่าเรายังไม่ทำเลยทีนี้น้องก็ออกดอกก่อนนะครับทีนี้เราก็เลยจะมาเปิดน้ำให้น้องนะครับเพราะว่าดอกเข้ามาเต็มที่แล้วนะครับ อ่ามาดูนะครับเพื่อนๆเนี่ย ดอกเข้ามาเต็มที่แล้วนะครับเนี่ยเข้าไปดูเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวจะใส่ถุงมือปิดเราจะเปิดน้ำนะครับเปิดวาล์ววันนี้นะครับต้นเล็กเราก็จะปิดน้ำไว้ก่อนเพราะว่าต้นเล็กเรา มีน้ำน้อยเราก็ต้องปิดวาล์วต้นเล็กไว้ก่อนนะครับ แต่วันนี้ เราก็จะเปิดวาล์ว อ่าต้นที่มีดอกนะครับหรือต้นยังไม่มีดอกที่เราจะเอาลูกก็ก็จะเปิดให้เขานะครับเพราะว่า อ่าไม่อยากให้น้องเขาโทรมมากนะครับเพราะว่าทุเรียนเขาอายุน้อยอยู่ เราไม่โหดนะครับเราจะไม่โหดแบบนั้นนะครับ ได้ก็เอาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าทุเรียนมันออกไม่เสมอกันนะครับเพราะว่าต้น บางต้นเขาก็ออกดอกครับ บางต้นเขาก็ยังไม่ออกนะแสดงว่า เขายังไม่พร้อมนะครับเพราะอากาศไม่สันทัดด้วยนะครับ เราก็จะเปิดวาล์วนะครับเนี่ย อ่า ต้นใหญ่เราเปิดวาล์ว ต้นที่จะเอาดอกครับ ต้นนี้ก็ยังไม่ออกเลยนะครับต้นนี้แต่เราก็จะเลี้ยง เลี้ยงอ่าเลี้ยงน้ำไปก่อนครับ อ่าเราจะแกล้งแบบว่าเปิดมั่งปิดมั่งอย่างนี้นะครับ อันนี้วาล์วรูดแล้วมึงสงสงสัยเนี่ย สงสัยหมุนผิดวาล์วนะครับมาดูนะครับการเปิดวาล์วของเราฟิงเกอร์มินิสี่หัวเราก็จะหมุนวาล์วนะครับ อ่าเราจะล่อน้ำก่อนนะครับเพื่อกระตุ้นการแตกนะครับ อ่าการให้น้ำเนี่ย ถ้าเขา อ่าเขามีโอกาสที่จะ เนี่ยเห็นไหมวาล์วแล้วก็เปิดนะครับฟิงเกอร์มินิเขาก็มีวาล์วเหมือนกันนะครับ การให้น้ำทุเรียนก็ อ่า กระตุ้นน้ำนี่ก็หมายความว่านะครับเอ้า ต้นนี้เปิดน้ำตั้งแต่เมื่อวานใช่ไหมเนี่ย อ๋อเนี่ยต้นนี้ที่เรามาเปิดไว้เมื่อวานแล้วก็เพิ่งให้น้ำนะครับที่มันออกดอกน้ำเนี่ยแต่ต้นนั้นสงสัยลืมเนี่ยครับไปดูนะครับเนี่ย เราให้น้ำไปพร้อมกับต้นเล็กนะครับต้นเล็กเราให้น้ำตอนเช้าแล้ว เห็นไหมครับ อ่า ต้นนี้มาเลยแม่บ้านเลยมาเปิดไว้นะครับเพราะว่าเขามีดอกแล้วนะครับ เพื่อให้น้ำเพื่อพัฒนาตาดอก อ่าต้นที่มีดอกแล้วเราก็จะเปิดน้ำ ให้น้ำก่อนนะครับเพราะว่า มันไม่เสมอนะครับเพราะว่าเขาเขาออกนอกฤดู อ่าลักษณะนี้นะครับ อ่าทีนี้ต้นเล็ก อ่า เราจะเปิดพร้อมกันไม่ได้เพราะน้ำเราน้อยนะครับ เพราะว่าเราจะเปิดวันเว้นวันทีนี้ต้นเล็ก เราให้น้ำตอนเช้าไปแล้วนะครับ เนี่ยเห็นไหมเปียกๆอยู่นะครับ ทีนี้ต้นใหญ่เปิดน้ำต้นเล็กเราปิดนะครับ อ่า ก็จะลำบากหน่อยนะครับเพื่อนๆเพราะว่า ทุเรียนมันออกไม่เสมอโตไม่เสมอนะครับ เราก็ต้นใหญ่เราเอาลูก ทีนี้มีอยู่สามระดับ อ่า ต้นเล็ก เราก็ให้น้ำแบบหนึ่งนะครับ ต้นที่ออกดอกนอกฤดู เราก็ต้องปรับน้ำอีกแบบหนึ่ง อ่า และต้นใหญ่ ที่ยังไม่ออกดอกที่เราจะทำลูก ก็ยังไม่ออกดอก ทีนี้กลายเป็นสามระดับที่เราจะต้องดูแลแบบ อ่า ต้องต้องคนละแบบนะครับ ทีนี้เราก็เลยงานเข้าเยอะนะครับ อ่า ต้นที่ออกนอกฤดูเราก็จะเอาเลยนะครับ นอกฤดูของภาคอีสานนะครับ ของบ้านเรานะจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ มันออกก่อนก่อนออกก่อนประมาณเดือนหนึ่งครับ อ่า ต้นเล็กเราก็จะปิดน้ำไว้ก่อน เพราะว่า เราเปิดให้เขาแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะไล่เปิด ให้น้ำต้นใหญ่ใหม่นะครับ เพราะว่า น้ำเราน้อยเราต้องประหยัดน้ำนะเพื่อนๆ เราจะไปเปิดพร้อมกันก็ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวน้ำไม่พอ <laughs> อาศัยว่า เราจะให้น้ำต้นใหญ่ ให้มากๆหน่อยนะครับ เนี่ยต้นเล็กเราปิดน้ำไว้ก่อนเลย เพราะว่าเราไม่เอาลูกนะครับ ปิดน้ำไว้ก่อน เนี่ยปิดน้ำไว้ก่อนนะครับ อ่า ต้นใหญ่ต้นนี้แหละดูซิมีดอกมีอะไร ให้เห็นบ้างไหมครับ เนี่ย มาดูลักษณะต้นนี้ก็ลำบากหน่อยนะครับ ต้นนี้ <coughs> ต้นใหญ่เนี่ย ต้นใหญ่พอที่จะแขวนลูกนะครับต้นเนี้ย แต่กิ่งก็เท่าแขนนะครับ ไม่ใช่เล็กๆนะครับ แต่น้องออกมามีแต่ตาใบเลย เราก็ไม่รู้จะยังไง เพราะว่าบางต้นก็ออกดอกจนเป็นไอ เหยียดตีนหนูแล้ว แต่บางต้นก็มีแต่ตาใบครับ เคสนี้ก็งงอยู่นะครับ เพราะว่า เอ่อมันออกมานะครับ เพราะว่าเจอฝนนะครับ อ่า เพื่อนเพื่อนมาดูครับเนี่ย มีแต่ตาใบเลยนะครับ อ่า ตาดอกไม่มีเลย ก็ก็เอ่อ ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ เราก็เลยอ่า เปิดน้ำให้ก่อนนะครับ กระตุ้นดูสิ อ่า อ่า กระตุ้นเปิดน้ำให้หน่อยดูสิ ไม่งั้นเราก็ต้องไล่ใหม่นะครับ อ่า ไล่สะสมอาหารใหม่นะครับ เพื่อ เพื่อให้น้องอ่า พัฒนาเป็นตาดอกนะครับ เพราะว่าเนี่ยเออแต่บางอันมันก็ออกมาเป็นไอ้ ตุ่มๆเนี่ยแต่มีโอกาสที่จะมีมั่งนะครับ เราไม่ต้องการดอกเยอะนะครับ เพราะว่าถ้าดอกเยอะน้องก็จะโทรม เอาดอกน้อยๆแต่รักษาดอกให้ได้ ผมมองว่าถ้าดอกเยอะแล้ว เราต้องรูดทิ้งเฉยๆนะครับ อ่า มาดูต้นนี้ ต้นนี้ก็ต้นนี้ต้นใหญ่เท่าๆกันนะครับ แต่ต้นนี้พัฒนาเป็นตาดอกมากนะครับเนี่ย เป็นดอกเหยียดตีนหนูแล้วนะครับ เพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
โอ้ดอกเยอะจังเลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย มันออกแบบนอกฤดูโดยที่เราไม่ได้ทำอะไรทีนี้มันก็เลยปัญหานะครับ มีอยู่สามสาม step หนึ่งต้นเล็กไม่ทำดอกไม่เอาลูก สอง อ่า ต้นที่ออกดอกนอกฤดู อ่ามันก็ออกดอกเต็มอย่างนี้แหละ สามต้นที่ใหญ่แล้วที่เราจะทำลูกไม่ยอมออกดอก มีอยู่สาม step อ่า เราก็เลยกลายเป็นแบบว่า อ่า มีทุเรียนอยู่ในแปลงเดียวมีสามสาม step ที่เราจะต้องดูแลแตกต่างกันนะครับ ก็เลยก็ต้องลำบากนะเพื่อนๆ คอยติดตามผลงานต่อไปนะครับ จากสวนเกษตรไร่มหัศจรรย์นะครับ กับฤดูการทำดอกนะครับผม